ช่วงฤดูใบไม้ผลินี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะจะมาเที่ยวประเทศ Netherlands ดินแดนแห่งคูคลอง กังหันลม และทุ่งดอกไม้ตระการตามากที่สุดครับ ก่อนออกเดินทางทุกทริปควรทำประกันการเดินทางไว้คุ้มครองเสมอนะครับ เราขอแนะนำของ AXA ที่คุ้มครองค่ารักษาพยาบาลทั้งจากการเจ็บป่วยและบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ นอนโรงพยาบาลในเครือก็ไม่ต้องสำรองจ่ายไปก่อน รวมถึงเหตุการณ์ไม่คาดคิดระหว่างเดินทางเช่น flight delay กระเป๋าเดินทางล่าช้าหรือเสียหาย ตอนนี้ AXA มีโปรลด 15%เมื่อซื้อประกันแผน Platinum และ Emerald ทาง www.axa.co.th แล้วใส่รหัส SAVE15 ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคม 67 ซื้อง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนรอรับกรมธรรม์ทางอีเมลทันที ไปเที่ยวกันเลยดีกว่าครับ อัมสเตอร์ดัมคือเมืองหลวงที่มากี่ครั้งก็ชอบครับ เมืองนี้มีเสน่ห์ที่บ้านเรือนสไตล์ดัชริมคลองน้อยใหญ่มากมาย ถ่ายรูปมุมไหนก็สวย เดินเที่ยวสนุก มีชีวิตชีวาทั้งกลางวันและกลางคืน ซานเซสคานส์คือหมู่บ้านเล็กๆ ในเขตเมืองซานดามที่น่ารักด้วยกังหันลมโบราณและที่สร้างใหม่นับพันตัว มาเดินเล่นถ่ายรูปบ้านสไตล์ดัชน่ารักน่ารักและชมการทำรองเท้าไม้แบบท้องถิ่นได้เพลินๆ เกอร์เคนโฮฟสวนดอกไม้ชื่อดังระดับโลกที่ดอกไม้นานาพันธุ์จะบานสะพรั่งในฤดูใบไม้ผลิช่วงเดือนเมษายน ถ้าอยากได้ feel ทุ่งดอกไม้สุดลูกหูลูกตาก็สามารถเช่าจักรยานขี่ชมรอบๆบริเวณสวนได้ด้วย บรูคอินวอเตอร์แลนด์คือหมู่บ้านจิ๋วอันเงียบสงบไม่ไกลจากกรุงอัมสเตอร์ดัม เดินชมบ้านไม้เตี้ยๆทาสีโทนอ่อนตามแนวคลองน้ำใสแบบชิลๆโฟเลนดัมคือหมู่บ้านชาวประมงที่น่ารักด้วยบ้านหน้าจั่วแบบดัชทั้งริมคลองและริมทะเล ใครชอบซีฟู้ดไม่ควรพลาดมาที่นี่เลยแหละ คิทฮอนคือหมู่บ้านไร้ถนนชื่อดังของ Netherlands กิจกรรมยอดฮิตเมื่อมาเที่ยวที่นี่คือขับเรือล่องไปตามลำคลองสายต่างๆ ชมบ้านกระท่อมน่ารักที่ตกแต่งด้วยดอกไม้หลากสี คินเดอร์ไดค์มรดกโลกขององค์การยูเนสโก ที่นี่มีชื่อเสียงจากแนวกังหันลมไม้ขนาดใหญ่ที่สร้างมาตั้งแต่ปี 1740 และใช้งานจริงมาจนถึงปัจจุบัน เดินทางสบายใจทุกทริปกับ AXA ครับ